สวัสดีครับ พบกับผมนายหล่อคนเดิมนะครับ วันนี้ผมไปปล้นเงินแม่มาครับ ผมเลยได้มาอยู่ในคุกเนี่ย แล้วมันต้องแหกคุกออกไปยังไงอะทีเนี้ย หายเลยไงไปถังขยะถังขยะนี่ คนไหนคนไหนเสร็จนี่ ไม่ได้เคียเลยเลยถังขยะนี่เฮ้ย เชี่ยอะไรมาวะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
The fuck?
อ๋อ อ๋อ อ๋ออีแต่ไปทุบหัวไม่มึงอะอีมึงไปเอาไปทำอะไรไอ้อิดแต่ว่าแก้วน้ำเนี่ยฮะ ฮะ เฮ้ยตักนี่ อ๋อไม่มีช้อน
The fuck?
อุ้ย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 อีเป็นเฮียอะไรเอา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 ขี่เจ็ตเข้ามาทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วยเฮ้ยไปเลยไปเลย เสร็จกูมึงเสร็จกูเว้ยบินเลยเออ ไปเลยไปเลยไปเลย
Bye, have a great time.
ดูเว้ยผมหน้าด้านพอครับโอ้ออกมาได้เลยเว้ยก็ดีเลยมีคนมารับถึงที่ผมนี่ขายใหญ่ประจำเมืองเลยนะเนี่ย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เอากูตกเลยกูตกกูตกเฮ้ย นี่เสกรถเลยครับมันล่อไม่ต้องแบบไปเติมตังค์ซื้อครับรถฟรีมี โอ้เจ็ด Need for Speed โอ้โอ้โอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
The fuck?
โอ้ยใครยิงเหี้ยเลยวะโอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
Hi.
โอ้ยฮีโร่ฮีโร่ตามตูดกูมาไอ้ชิบหายแล้ว โอ้ยเปิดไปเหี้ยเลยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วเออเออ ชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตายเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
<laughs> Yeah, boy.
อะไรของมึง นี่มาเลยรู้สึกเท่ อ๋อรถไข่อาจารย์ฮีโร่ไอฮีโร่อะ มาดิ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  อ๋อกระสุนหมดโอ้มาดิมาดิกูไม่ได้หวั่นอ่ะ มาดิโอ้ยยิงไม่โดนเลยเฮ้ย เอ้ยไม่ตายเออเออกูจะตายเออเออลมกูมาดิมาดิโอ้โหจุบ ดิโง่ ยิงมันยิงมันเออตายไปดิโง่ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนึง ตายอ่ะ นี่ฮีโร่โง่ โอเคครับตอนนี้ก็พีระมิดเปิดได้ปล้นนะครับผมก็จะไปปล้นพีระมิดแล้วตอนเนี้ย โอเคครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงพีระมิดแล้วนะเอ้ยรถความรถความ เหี้ยเหี้ยภาพกูดินน้ำมันเลย เอาเลยเอาเลย อันนี้เราก็จะปล้นพีระมิดแล้วฮะ โคปักวา ชุบปุ๊บ ปุ๊บ ชุบ เฮียคนโอ้ยเฮีย อันนี้แก้มือใหม่ดิแก้มือใหม่ดิ เอ้ยกูตกแล้วเอาเฮ้ย มาตายเนี้ยกูไม่ตายกูบอกเลย นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเกือบตายกูเกือบตาย เดี๋ยว เรื่องฟื้นฟูก่อน
The fuck?
เอาเฮ้ย โอ้เฮ้ยธนาคารเปิดจะปล้นเพชรดีกว่าปล้นเพชรดีกว่า ไปเลยไปเลยเฮ้ยรถคว่ำรถคว่ำ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไปเลยไปเลยแล้วมันเข้าไปยังไงประเทศนี้ ปล้นไงเนี่ย ไม่เก็บอ๋อ Hello. อ๋อ
Why you bully me?
ไอ้ชิบหายแล้วไอ้สัตว์ไปดิ ตายไปดิโง่ บนธนาคารบนธนาคารเอาเลยเอาแล้วใครเอาฮอมาจอดวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บนธนาคารเลยบนธนาคารเลย โอ้ยแม่ได้ดิได้ดิชบชบชบ นี่โคตรเซียนโห เซียนเกิน ขโมยเงินเลยขโมยเงินเลย รวยเลยโคตรรวยโคตรรวยโอ้โหได้เงินโคตรเยอะ เอา เฮ้ยแบกกระเป๋าไม่ได้อยู่แบกกระเป๋าได้อยู่ ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว รวยแล้วกูรวยแล้ว เคโอ้โหอัพด้วย ไล่ล่าตำรวจดีกว่าโรงพักอยู่ทางไหนวะโรงพักอะ
The fuck?
เชี่ยข้าวหัวกูขึ้นเชี่ยข้าวหัวกูขึ้นเลยโหขึ้นจอใหญ่เลยดูดิ เฮ้ยข้างหัวกู ไม่ไหวเลยเชียร์ตำรวจแล้วมาดิ ที่ไหนวะมึงยืนไหนวะ เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว เจอแล้วกูเจอแล้ว เอาปืนอยู่เอาปืนอยู่เอาปืนอยู่
Yeah, boy.
ออกมาดิไอ้เหี้ยกูจะลูกคีย์การ์ดมึงอะไปดิ เชี่ยมเป็นหมาเนี่ย ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว เอ้ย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  เออกูตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่าเฮีย เฮียต้องไปแหกคุกใหม่ทีเนี้ย อยู่ในหอคุณมีหอเฮ้ยไปด้วยกูไปด้วยกูไปด้วย จะคนวุ่นวายเลยคุกเกียอะไรเนี่ยคนวุ่นวายเลย
Hi.
อ๋อกูเหี้ยอะไรเนี่ยเอาอีเมียปีแม่มึงเอ้ยกูตายเลยได้ ได้ กูได้คีย์การ์ดแล้วไปแล้วเด้อกูไปแล้วเด้อ ตายโง่ ตายไปซะ บอกแล้วไม่ให้กูได้คีย์การ์ด หมาตัวไหนอีกหมาตัวไหนอีกอีเหี้ย ไม่ไหวเคลียร์พวกมึงแล้วว่ะ แฝงร่างเป็นตำรวจเลย <laughs> เป็นตำรวจ มาดิมาดิ ไม่ไหวจะเคลียร์ว่ะกูไม่ไหวจะเคลียร์ว่ะ ตายไปซะ ไหนไหนไหนตำรวจตัวไหนอีกตำรวจตัวไหนอีก เออ โอ้ยเฮียแม่งมันเล่น RPG เลยเฮ้ย และเซิร์ฟนี้เป็นพวก toxic อย่าให้กูได้คีย์การ์ดนะไอสัตว์ อ๋อเชี่ยนี่ โอ้โหกูได้หอแล้วกูได้หอแล้วไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน ไปเลยเพื่อนไปเลยเด้อกูไป แล้วเด้อ
Bye, have a great time.
เดี๋ยวมันเปิดประตูอ่ะ อันนี้รอดได้รอดได้เสร็จ
No! God, please, no!
เอาเฮ้ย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 
No!
โอ้ยเปิดมันก่อนไหนเฮีย จะเอาคีย์การ์ดพี่เอาคีย์การ์ด อ๋อ ยิงเขาทำไมอ่ะ เฮ้ยคืออะไรวะมันคืออะไรวะ อ๋อไอ้ที่นี่กวนตีน อะไรเบคอน เออไม่เอาขี่การยากกันเลยเหรอ
2,000 years later. <laughs> Yeah, boy.
มันเป็นปืนไว้ไอ้สัตว์ ตายไปซะมึงไงไอ้เหี้ย ตายไปซะมึงไม่ได้กีการ์ดด้วย โอ้เซิร์ฟนี้เป็นแต่พวก toxic ว่ะ ไปแล้ว ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วก็ได้กีการ์ดไอ้เหี้ยไอ้โง่ไอ้โง่ไปละเด้อกูไปละเด้อเออหามาเข้ามาดีเหี้ยกูดัก ตายหาไปซะมึงล่องหนไปไหนแล้ว ล่องหนไปไหนแล้ว ตายไปซะมึงอ่ะ กวนตีนดีนัก ตายไปซะ มาดิ ดูนี่ตายตายเออไม่ตายเฮ้ยไม่ตายไม่ตาย
Hello, motherfucker.
เออกูตายเลยเฮ้ยกูโดนลุมไปเลยเว้ยเซิร์ฟนี้เป็นพวก toxic ว่ะ